สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา ไม้ป่าแท้อีกหนึ่งชนิดเลย คือไม้ที่ดอกหอมและหายากที่สุดเลยนะครับผมคือเอื้องครั่งสั้น ครั่งสั้นนะครับผมที่อยู่บนโต๊ะเนี้ยเป็นกอหนึ่งกอสองกอสามกอสี่กอห้ากอหกกอเจ็ดกอแปดกอเก้ากอสิบกอเนี้ย เป็นไม้ป่าแท้ในจำนวนหนึ่งกิโลนะครับผมไม้เบามาก ครั่งสั้นเราขายหนึ่งกิโล หนึ่งพันสี่ร้อยบาทรวมส่ง ใครที่ชอบไม้ป่าแท้หายากนะครับผม แล้วก็เป็นไม้ดอกหอมกำลังทิ้งใบแล้วครับผมเตรียมจะทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกแล้ว สำหรับฤดูกาลนี้กล้วยไม้ป่าแท้ก็จะเหลืองทิ้งใบไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมแล้วก็จะก้านเขาจะซูบนิดนึงนะครับผมเพื่อเอา เอาพลังงานหรือเอาอาหารเนี่ยไปเลี้ยงดอกเขาแล้วก็จะแตกกอใหม่ขึ้นมาแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับผมสำหรับเอื้องครั่งสั้นหรือกล้วยไม้ป่าทุกชนิด อ่าลำเขาจะผอมครับผมเพื่ออ่าน้ำเลี้ยงทั้งหมดอาจจะเอาไปเลี้ยงดอกแล้วก็รออ่ารอแตกยอดใหม่ขึ้นมาอันนี้คือกล้วยไม้ป่านะครับผมที่ออกดอกนะครับผมปลายปีนี้เห็นไหมฮะครั่งสั้นไม้กอสวยครับผมกองนี้หนึ่งกิโลนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรวมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมเรามีกล้วยไม้ป่านะครับผมนำเข้านะครับผมหรือจัดจำหน่ายตลอดนะครับผมอันนี้ผมถ่ายให้ดูหนึ่งกิโลนะครับผมสินค้ามีตลอดสามารถสั่งได้ทุกออเดอร์ทุกชนิดนะครับผมบางอย่างช้าหน่อยเพราะว่ากว่าจะเข้าไปเก็บกล้วยไม้เข้ามาได้นะครับผมบางอย่างนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับผมก็ค่อนข้างหายากเราก็สั่งเอารับตามออเดอร์นะครับผมอันนี้หนึ่งกิโลนะใครที่ชอบกล้วยไม้ป่าดอกหอมนะครับผมครั่งสั้นหนึ่งกิโลแบบนี้นะครับผม เป็นงานกอทั้งหมดนะครับผมเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรวมส่งนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เอื้องครั่งสั้นไม้ป่าแท้ดอกหอมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปกดไลค์กดแชร์นะครับผม และขอบคุณทุกท่านที่ซื้อสินค้าเราไปนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ เอื้องครั่งสั้นดอกหอมนะครับ